การจราจร ตรงโน้นเลยนะ แล้วก็เข้าแถวระยะห่างครับแยก ไม่ต้องโอ้ยทำไมก็อย่าให้รถเขาวิ่งผ่าตรงหน้ารถอ่ะ เราตั้งก็ได้ ทางขนส่งใช่ไหมครับ ครับผม วันนี้ มันมาพอๆกันเลย ก็น่ากลัวนะครับน่ากลัว ยังไงก็รบกวนหาเมาแล้วขับ ใน10เรียก10ข้อหา อะไรนะ10ข้อหาอะไร นี่หว่า ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วนะ ถ่ายแต่ว่าถ่ายแล้วนะ ไม่ถอดหมวกไป ถ่ายได้เลยครับ ก็จะเป็นคนต่างถิ่นเยอะนะ ไปที่ไหนครับที่เกาะกูดมาเหรอครับ ก็กูดก่อนที่ใหม่ตอนนี้อันตราย ก็จะเป็นคนต่างถิ่นเยอะนะ33 ด่านนะครับไม่รวมเรามีชุดเคลื่อนที่เร็วที่จะคอย ป้องปรามคนที่ กระทำผิดที่เกิดอุบัติเหตุครับอย่างเมาแล้วขับตามโครงการจับพลักครับ
นอกจากเรื่องการจราจรแล้วก็โควิดเนี่ยได้ดำเนินการยังไงครับ ป้องกันคัดกรอง
วันนี้ก็ได้กำชับตำรวจที่อยู่ด้วยนะครับให้อำนวยความสะดวกแล้วก็บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งขณะนี้ที่นายอาม ก็เรียกตรวจคัดกรองนะครับมี เจ้าที่สาธารณสุขนะครับแล้วก็อสมนะครับมาช่วยตรวจอุณหภูมินะครับถ้าเจอก็ต้องไปตรวจนะครับเช่นกันที่นี่ที่มาจากตลาดทั้งหมดตอนนี้เราก็ตรวจ คัดกรอง ดูอุณหภูมิครับถ้าเกินกว่า ที่ จะเข้าข่ายเราก็จะตรวจครับเช่นกันจากบ้านแหลมเหมือนกันครับ
ตอนนี้คาดว่า โควิดในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยทางตำรวจเนี่ยได้เข้มงวดกับ ผู้ใต้บังคับบัญชายังไงบ้างครับ
ก็ได้เข้มงวดครับว่าสิ่งใดที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ วันนี้สำนักงานแห่งชาติผู้บัญชาก็สั่งการนะครับว่ากลุ่มเสี่ยงอย่างที่มีคำพูดกันนะครับว่าที่ลักลอบเล่นการพนันทุกชนิดทุกอย่างท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ออกคำสั่งปิดหมดแล้วแล้วเราก็ไม่ให้มีเด็ดขาดครับตรงนี้ครับ เราก็ไม่นิ่งนอนใจครับรวมทั้ง สถานบริการต่างๆตามประกาศจังหวัดวันนี้เราก็ต้องใช้ กฎหมายอย่างเคร่งครัดในการที่จะ ไม่ให้มีเกิดที่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงได้ครับ
นอกจาก เรื่องบ่อนเรื่องบ่อนต่างๆ แล้วอย่างอื่นมีสถานบริการอะไรนี่ได้ปิดตรงไหนบ้างครับเนี่ย
สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มปิด5 ทุ่มครับซึ่งณวันนี้นะครับ ก็คงจะต้อง ความเข้มรวมทั้งชุมนุมอะไรต่างๆสถานที่ต่างๆตามที่ประกาศจังหวัดนะครับมีหลายอย่างมากครับที่แล้วก็บอกพี่น้องประชาชนครับจุดเสี่ยงต่างๆวันนี้ ทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันครับเจ้าที่ต่างๆก็ช่วยกันตำรวจก็ยินดีเสมอในการดูแลพี่น้องประชาชนครับ
แล้วตอนนี้มีตำรวจติดโควิดบ้างไหม
ยังไม่มีครับ ก็สั่งกำชับนะครับก็ห่วงใยเหมือนกันครับวันนี้ตำรวจเป็นอาชีพที่จะต้อง ทำงานทุกอย่างนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ให้จับกุมคนผิดกฎหมายอย่างเดียว ก็ห่วงเหมือนกันครับ ว่าถ้าตำรวจติดแล้วเนี่ยก็ยิ่งอันตรายใหญ่นะครับเพราะสัมผัสประชาชน ก็โชคดีนะครับพูดต่อนิดนึงวันนี้ ถึงแม้จะมีโควิด ระบาดนะครับแต่พี่น้องประชาชนก็ยังมีรถ มากมาย แต่เราก็สามารถป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้ ผลการจับกุมเมาแล้วขับนะครับที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับจาก10รายเนี่ยเกือบไปเกือบ7รายเนี่ย เราจับกุมเกือบ400รายแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่ได้ผลอุบัติเหตุวันนี้เกิดลดลงเกือบ20กว่าราย ในเวลาเดียวกันนะครับผู้เสียชีวิตมีเพียง1รายเท่านั้นเวลานี้ครับ